สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาว่า volume ของคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนี่ครับหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ควรใช้ volume อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายให้กับท่านผู้ชมเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่า คอมเมนต์นี้ผมเห็นนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับในคอมเมนต์ในช่องของผมนะผมอ่านนะครับเพียงแต่ว่านะครับบางคอมเมนต์มันอาจจะต้องอธิบายด้วยคำพูดนะเพื่อที่จะสื่อสารกับท่านผู้ชมให้เข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า อย่างยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับก็จะเป็น Dell นะครับเป็นคอมพิวเตอร์ Dell mini นะครับเป็นคอมพิวเตอร์มินินะครับกับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นเครื่องนี้นะครับก็จะเป็น Lenovo นะครับ ก็จะบอกว่านะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นี้นะครับเขาก็จะผลิตฮาร์ดแวร์ และก็ซอฟต์แวร์ไม่เหมือนกันนะครับก็คือ driver กับอุปกรณ์ sound card นะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่นอาจจะสเปคสูงสเปคต่ำไม่เหมือนกันนะครับความดังก็จะดังแรงมากแรงน้อยมีความมีความหนาของเสียงมากน้อยนะครับไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ที่ ที่ลูกค้าจะต้องรู้นะครับว่า driver ของคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ดังมากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ มันก็จะวัดเป็นตัวเลขมันก็จะยากนะครับก็ให้ให้ดูที่สัญญาณไฟ VU meter เวลาเราจ่ายเสียงออกมา ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นจุดอ้างอิงนะครับว่าเราน่ะจะใช้ความดังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจริงๆความดังของเรานะครับที่จะเอาไปใช้นะครับก็คืออถ้าเป็นตัวมิกเซอร์ที่เป็นตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด นะครับก็จะใช้อยู่ ลบสิบแปดนะครับใช้อยู่ลบสิบแปด ดี บี นะครับในส่วนเป็นมิกเซอร์ที่เป็น อนาล็อกนะครับก็จะใช้อยู่ที่ศูนย์ ดี บี นะครับเป็นจุดอ้างอิงนะครับก็คือไฟเม็ดสีเขียวเม็ดสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือตำแหน่งศูนย์ ดี บี นะครับก็คือจุดอ้างอิงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใช้ gain ที่ศูนย์ ดี บี นะครับก็จะไม่ได้เหมาะกับทุกงานนะเพราะว่าถ้าอย่างตัวอย่างที่เป็นงานในฮอลล์นะครับก็จะใช้ตำแหน่งศูนย์ ดี บี อาจจะเพียงพอนะครับแต่ถ้าเป็นงานของหนังกลางแปลงนะครับหนังกลางแปลงแล้วก็ งานเครื่องไฟอย่างเงี้ยก็ หรือว่าเปิด sound ดนตรีแห่อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะใช้อาจจะมีความต้องการเพิ่มทางเสียงมากขึ้นนะครับก็อาจจะใช้เป็นบวกสาม ดี บี นะครับหรืออาจจะเป็นบวกหก ดี บี ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกินบวกหก ดี บี ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเสียงมันก็จะ peak แล้วนะครับถ้าอยู่ในบวกสาม ดี บี ก็อยู่ตำแหน่งไฟเม็ดสีส้มนะครับไฟเม็ดสีส้มถ้าหก ดี บี ก็คือน่าจะเป็นเม็ดสีส้มมาเม็ดสุดท้ายนะครับก็ ใกล้จะไปแตะแดงนะครับ ก็จะไปแตะคลิปนะครับ สัญญาณมัน peak นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนที่เราส่งสัญญาณออกไปนะครับ ถ้าในส่วนกรณีที่เราใช้ต่ำกว่าต่ำกว่าศูนย์ ดี บี นะครับ ก็อาจจะมีติดปัญหาเรื่องนะครับมีสัญญาณรบกวนเข้าไปทางใน สายสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แจ็คมินิ ที อาร์ เอส สามจุดห้า มิลนะครับอาจจะมีคลื่นรบกวนเข้าไปได้นะครับ เป็นบางกรณีบางพื้นที่นะครับ ตรงนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็พยายามทำ gain balance ให้ไปที่ ตำแหน่งศูนย์ ดี บี ก่อนนะครับ เป็นค่า default เริ่มต้นนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือมือใหม่นะครับ ที่อยากได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ และทีนี้นะครับผมก็จะ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ตัดเข้าไปดูคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะสกรีนหน้าจอในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับว่า ระหว่างเสียง ที่ผมใช้นะครับในคอมพิวเตอร์นี้ผมตั้งไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านผู้ชมที่มาคอมเมนต์ถามก็อาจจะเคยดูช่องอื่นมาแล้วนะครับ ช่องอื่นเขาอาจจะบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มีไม่มีถูกทั้งหมดนะครับ ก็คือ คำตอบมันจะเป็นอย่างนี้ครับอ่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นอยู่กับที่ว่าคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ หรือ driver ของคุณนะครับ สร้างพลังงานเสียงมาแรงแค่ไหนนะครับ เราต้องมา balance เอาให้เข้ากับมิกเซอร์ของเรานะครับ เพราะว่ามิกเซอร์บางคนอาจจะเป็นเกรดราคาหลักพันนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นเกรดราคาหลักหมื่นนะครับ อาจจะ สองหมื่น สามหมื่น ก็ว่ากันไปนะครับ เป็นกรณีไปนะครับ ทั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสกรีนหน้าจอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าระหว่างคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ที่เป็น Lenovo ที่ผมใช้อยู่ที่ร้านนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับระหว่างเสียบสายสัญญาณผ่านช่อง มินิ ที อาร์ เอส สามจุดห้า มิลนะครับ กับ เสียงที่ส่งออกไปผ่านสาย ยู เอส บี ไปเข้ามิกเซอร์โดยตรงนะครับอ่ามิกเซอร์ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะสามารถรับเสียงผ่านสายอ่า ยู เอส บี Type A to Type B นะส่งจิ้มเข้าหน้าเครื่องเลยนะครับ ก็เข้ามิกเซอร์โดยตรงนะครับ ไม่ต้องแปลงสัญญาณอะไรมากนะครับ แล้วก็ผมจะทำให้ดูสองแบบนะครับ ว่าการตั้งค่าเสียงมันจะไม่เหมือนกันขนาดว่าคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน แล้วทำไมเราถึงตั้งเสียงไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะไม่งงนะครับอ่าถ้าใครงงก็ลองเปิดดูสักรอบสองรอบนะครับอ่าวันไหนที่ใจเย็นๆก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็นั่งดูนะครับเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับเผื่อได้ไปเปิดโปรแกรมคาราโอเกะเปิด YouTube ให้แม่บ้านร้องเพลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคน้อยๆนะครับ เดี๋ยวที่ผมจะนำมาฝากกับท่านผู้ชมที่มาคอมเมนต์นะผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมอ่านนะครับ ไม่ใช่ผมไม่อ่านนะ ผมอ่านแต่ว่ามันอธิบายเป็นข้อความไม่ได้นะครับ มันมันยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสู่สกรีนหน้าจอนะครับ เพื่อให้ดูว่าการตั้งค่าเสียงอ่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ ตั้งค่ากี่เปอร์เซ็นต์ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ในส่วนของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะให้ดูในส่วนของแจ็คที่เป็น ที อาร์ เอส สามจุดห้า มิลนะครับ หรือแจ็คที่เป็นรูเล็กๆนะครับ ที่เสียบ คล้ายๆกับรูเสียบเข้า ตรงตูดโทรศัพท์นะครับ ตรงตูดโทรศัพท์หรือ แจ็คคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะครับผมสั่งให้คอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่อง Lenovo นี้นะครับ ส่งเสียงผ่านแจ็คสายนะครับ ที อาร์ เอส สามจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะครับผมเร่ง gain ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูในส่วนของ Input นะครับว่าเสียงมาเท่าไหร่นะครับ จะเห็นอยู่ประมาณ ลบสิบแปดนะครับลบสิบแปดก็คือศูนย์ ดี บี นะครับ สูงสุดก็คือลบสิบแปดนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงครับ อ่าถึงแตะ อาจจะถึงลบสิบสองนะครับ มันแรงเกินไปนะครับ มันแรงเกินไปนะครับ แล้วก็ลดลงมานะครับ เราก็ดูไฟนะครับ ให้ต่ำกว่า สิบห้า มานิดนึงนะครับ สิบห้า คือขีดกลางนี้นะครับ แล้วก็ให้มันต่ำกว่านิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ แปดสิบห้า นะครับ อ่า แปดสิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขาเข้านะครับ ถ้าเราผลักขึ้นอย่างเงี้ย
ยามใดมวนยามนั้นเด้อ
เสียงมันก็จะออกมาฝั่งนี้ให้เทียบกันนะครับ ว่าเข้ามาเท่าไหร่แล้วเราออกไปเท่าไหร่นะครับ เราสามารถใช้ คอมเพรสเซอร์ช่วยได้นะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เป็นเป็นช่อง สิบเจ็ดทับสิบแปดนะครับ แต่ถ้าเป็นช่องอื่นมันจะมีคอมคอมเพรสเซอร์ช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวิธี balance เสียงนะครับ ถ้าเป็นของมิกเซอร์ที่เป็นอนาล็อกนะครับ เราก็ ขึ้น fader นะครับ หรือกด น่าจะ พี เอฟ แอล นะครับ กดโซโล่นะครับ ตรงหน้า วี ยู meter นะครับ บางรุ่นก็จะเป็น พี เอฟ แอล นะครับ กดเช็ค volume ดูนะครับ เช็ค volume ดูนะครับ ว่าเสียงสัญญาณที่เข้ามาน่ะ มันถึง ศูนย์ ดี บี ไหมนะครับ ตำแหน่งที่เป็น ไฟเม็ดสีเขียวเม็ดสุดท้ายนะครับ ของผมมันเป็น แบบดิจิตอลเนาะ ก็ให้ดูเปรียบเทียบคล้ายๆกันนะครับ ก็ผมหาจุดอ้างอิงก็คือผมลบสิบแปดมันจะอยู่ตรงนี้ตรงปลายลูกศรที่ผมชี้นี้นะครับ ตำแหน่งที่ดังสูงสุดนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาไปใช้ในงานเครื่องไฟหรืองานรถแห่ก็สามารถเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ อาจจะเป็นบวก สาม ดี บี หรือ บวก หก ดี บี นะครับ ดังที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อันนี้คือ เสียงที่ผ่านสาย ที อาร์ เอส นะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้ดูนะครับ เสียงที่ผม ส่งออกไปผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ไปเข้าหน้ามิกเซอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เป็นนี่นะครับ เอานี่นะครับ มาแล้วนะครับ อ่า จะมาอยู่ที่ช่อง หนึ่งสอง นี้นะครับ มันจะเป็นเสียงที่มาผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ จะสังเกตได้ว่าผมเปิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องเดิมนะครับ แต่ว่าช่องสัญญาณออกมันคนละรูกันนะครับ คนละแบบกันนะครับ ผมเปิดแค่ ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่าสัญญาณที่เข้ามา โอ้โห แรงมากเลยนะครับ เนี่ย ถึงลบสิบสองเลยนะครับ เนี่ย มากกว่าลบสิบห้าอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็จะลดลงมานะครับ เหลือสัก สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า มันก็ยังแรงอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงนะ ก็ต้องอยู่ประมาณลบสี่สิบดูดิ ประมาณไหน ลบสี่สิบ ได้นะครับอ่าอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนี่ นะครับเห็นไหม คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนะแต่ส่งออกไม่เหมือนกันนะครับ driver การรับเสียงออกคนละแบบกันนะครับคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปนะครับ เครื่องคนอื่นๆย่อมมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับมีบุคลิกเสียงที่หนาไม่เท่ากันนะครับมีบุคลิกเสียงที่ดังไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าก็จะต้องใช้วิธีการตั้งแบบนี้นะครับตั้ง เพื่อหาจุดอ้างอิงนะครับ เราเสียบสายสัญญาณเข้านะครับเปิดมิกเซอร์นะครับขึ้น fader ไปที่ศูนย์ ดี บี แบบนี้นะครับถ้าเป็นอนาล็อกนะครับขึ้นไปที่ศูนย์ ดี บี แบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นไปที่ตำแหน่งเลขศูนย์นะครับแล้วก็เปิด volume เข้ามานะครับเปิดขึ้นมานะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเจ็ดสิบพอดีไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีไหม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดีไหม แปดสิบพอดีไหม เก้าสิบพอดีไหมนะครับ หรือหนึ่งร้อยเลยนะครับ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปบางคนนะครับ เร่งขึ้นไปร้อยมันก็ยังไม่ดังนะครับไม่ถึงจุดอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งนะครับก็จะดูที่ในส่วนของฮาร์ดแวร์ของเราด้วยนะครับมันเสื่อมสภาพสอง driver คอมพิวเตอร์ของเราสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วก็ส่วนที่สามนะก็จะไปดูที่ ภาคปีไมค์ของ มิกเซอร์ของเรานะครับว่ารับเสียงได้เป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่ามิกเซอร์แต่ละรุ่นแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ผมก็หวังว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด เล็กๆน้อยๆนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมที่ เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผมมันประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตอบแค่นั้นเองนะผมก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับมาอธิบายด้วย วิดีโอนี้นะครับเพื่ออธิบายนะครับเพื่อไปประยุกต์ใช้กับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี ดี เครื่องดนตรี ดี เจ นะครับหรือว่าภาคกีตาร์เบสนะครับหรือกลองอะไรนี้ทุกอย่างก็จะมาเหมือนอย่างนี้นะครับหาจุดอ้างอิงศูนย์ ดี บี ให้ได้ก่อนนะครับ ในส่วนที่เราจะใช้ มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ก็ว่ากันไปเป็นกรณีกรณีไปนะครับก็ไปประยุกต์ใช้เอานะครับไปประยุกต์ใช้งานเอานะครับให้เข้ากับงานของตัวเองนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ